พี่น้องเอ๋ยในขณะนั้น พวกผีน้ำลูกสมุนนางผีเสื้อสมุทรตามมาเจอพระอภัยมณี จัดการมาเลย
ผีน้ำ พวกเจ้าถอยไป
เสด็จพ่อไม่ต้องยานนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะเป็นคนจัดการเองพระเจ้าค่ะ
ถอยเดี๋ยวนี้ ถอยไป
สาธุ ด้วยอิทธิฤทธิ์สอยสังวานของเสด็จแม่ผีเสื้อสมุทรจงกำจัดผีน้ำพวกนี้ด้วยเถิด โอมเพียง
สินสมุทร นี่พวกผีน้ำมันมานี่ก็แสดงว่านางผีเสื้อสมุทรแม่ของเจ้าก็คงจะรู้เรื่องแล้ว พวกเรารีบเดินทางต่อไปลูก
ไปท่านอภัย
หยุดก่อน หยุดก่อน
ท่านอภัย
เที่ยวไปมานี่ สินสมุนลูกแม่ เจ้าสิพาพ่อของเจ้าจากแม่มาใส่ลูก สินสมุน แม่มาหลับเจ้ากลับทำของเอาแล้ว กลับทำกับแม่เถอะลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ แม่ยิ่งคนนี้คือแม่ของศรีสมุทรที่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สินสมุทร ดังที่ลูกเคยดังที่พ่อเคยได้บอกลูกว่า นางผีเสื้อสมุทรแม่ของลูกเป็นยักษ์ นี่ก็ลูกก็คงจะได้เห็นแล้วว่า ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าลูกอยู่ในขณะนี้ คือร่างที่แท้จริงของนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าที่ไหนล่ะลูก
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ผมฉันคงสิกลับกับเสด็จแม่พระใดดอกพระเจ้าค่ะ สินสมุทรอยากขึ้นไปถึงเมืองมนุษย์กับเสด็จพ่อ อยากไปหาเสด็จปู่กับเสด็จยาปล่อยมองฉันกับเสด็จพ่อเถอะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ปล่อยสินสมุทรกับเสด็จพ่อเถอะพระเจ้าค่ะ
สินสมุน เจ้ารังเกียจแม่ ที่แม่เป็นอย่างเป็นโบราณ
มันเป็นแบบนั้นพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปวันนี้ กลับทำน้ำนองน้ำเบี้ยมา เดี๋ยวไปวันนี้
นางผีเสื้อสมุทร ตอนนี้พี่ก็หวังว่าเจ้า จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เราเองที่เป็นคนอ่อนวอน ให้สินสมุทรได้เปิดปากธรรม เพื่อจะหนีออกจากเมืองยักษ์ นางผีเสื้อ ต่างคนต่างอยู่ พี่ขอกลับขึ้นไปใส่ชีวิตบนเมืองมนุษย์ และก็ตอนนี้ ทางดีๆ พี่ขอให้เจ้ากลับขึ้นไปยังเมืองยักษ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมา ขอให้มันจบลงที่ในมือนี้ ต่างคนต่างอยู่ในบนนั่งผีเสื้อ
โอ้ ย พี่ ว่าลูกตอนสันบ่ คิดเห็นบ่ คำสาบาน การที่หากหลังเดียว สิเกิดยัง กะคง เป็นน้ำกู ลงส่ง
ลูกระวังนะลูก
เสียใจคอเลยเสีย งอ
มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับเขา
ความโอ้ยเงือกน้ำสมนี่ต้องเท้าตาย มันเป็นน้ำพวกสัว ว้าย เมื่อนี้กูจะเอาที่นี่พวกสัวพวกสัวจะต้อง
นางผีเสื้อสมุทร เจ้าถอยออกมาเดี๋ยวนี้
ระวังลูก เดี๋ยวไปมาเนี่ย เนี่ยคือห้ามน้อง
ทุกอย่างนี่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับบุคคลใดทั้งสิ้น มันเกิดจากการตัดสินใจของพี่เอง พี่ตั้งใจที่จะหนีจากเมืองยักษ์ หนีจากชีวิตของเจ้า เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่บอกเคยมีความสุขแม้แต่เสี้ยววินาที นับตั้งแต่มือที่เจ้า จับเอาตัวพี่มา ใส่ชีวิตอยู่ในเมืองยักษ์ มาเป็นผัวของยักษ์ พี่บอกเคยมีความสุข แม้แต่น้อยเดียว แต่มันก็ต้องอดทน และก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาตัวรอด นี่ก็หมายความว่าที่ผ่านมา พี่บอกเคยมีความรักให้กับเจ้า พี่บอกเคยรักนางผีเสื้อสมุทร
ในที่สุด ผีเสื้อสมุทรคนนี้ก็ได้ยินคำนี้ออกจากปากพี่ มันเป็นแบบนี้บอกผู้ชาย เห็นไหมมังนะ หัก หักมันหลายมันมาหักอีนางเงือกหลายมันมา บอกว่ามันทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือกัน ต่อไปนี้จะหาว่าอีผีเสื้อสมุทรคนนี้มันคนใจร้ายใจดำก็แล้วกัน มีกู ต้องมามีมั่ง
พ่อพ่อสิพาพวกเจ้าหนีลูก
มือนี้นะกูจะฆ่าพวกตัวมันตาย
เดี๋ยวนี้นะผีเสื้อ เจ้าถอยกลับมาเดี๋ยวนี้ นักเลือกนักเลือกหนีไว้ เลือกหนี ถอย หยุดถอยเดี๋ยวนี้
มึงจะต้องตาย
นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร หยุดก่อนนางยักษ์ให้อย่าทำบาปทำกรรม ตั้งสติทบทวนให้พิจารณาบาปให้เจ้าหันมาสั่งทำความดีหนีความชั่ว จงปล่อยผัวกับลูกน้อยเลี้ยวเศร้าขาพวกมงคลจังสิรุจิพลคำสาปพระอิศวรเจ้าต้องส่งก้นป่งโลภโกรธหลงเรื่องความใคร
หัวปากแล้วนี่บักเลือดสีเทา มึงสิมาเทศนาอย่างอยู่แถวนี้ฮะ ลือสีกับยุส่วนลือสี มึงอย่ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของกู แล้วกูสิบอกให้พวกสูตาแจ้งไว้เลยว่า พวกสูมานำกันได้หลายคน มึงคิดว่าว่า มึงสิเอาชีวิตกูได้ บ่มีทางเลย เพราะว่า มันบ่มีผู้ใดฆ่ากูตาย ชีวิตกูมันเป็นอมตะ กูเป็นอมตะ พวกสูได้ยินบ่มันบ่มีผู้ใดฆ่ากูตายกูเป็นอมตะ บ่ตาย แล้วจะได้กูก็มาตาย
ตั้งสติแล้วก็ฟัง
บ่ตาย
นางผีเสื้อสมุทร ในเมื่อเราขอดีๆเจ้าบ่ยอมถอย หากเจ้าบ่ยอมถอย พี่เองนี่ละ พระอภัยมณี คนที่เป็นผัวของนางผีเสื้อสมุทร จะยับยั้งทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเวทมนต์คาถา หรือร่างกายของเจ้า มันจะต้องสูญสลายไปในวันนี้ เจ้าจะต้องได้รับคำ
พี่ไปมัน พี่จะกล้าฆ่าเมีย ฆ่าแม่ของลูกในท้องพ่อแม่กระชาละ
เสด็จพ่อที่ทำลายเสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ
เอาเลย นี่คือ อีผีเสื้อสมุทรคนนี้มันสิประกาศในคนทั้งโลกในโลกไปเลยว่า อีผีเสื้อสมุทร มันยอมตายย้อนความรั เอาละ
พี่น้องเอ้ย
เสด็จพ่ออย่าทำลายเสด็จแม่เลยนะพระเจ้าค่ะ
พระอภัยมณีคิดได้ วิชาพ่อฤาษี โอ้ยกดดินทันทีเอาปีมาเตรียมพ่อ อธิษฐานในใจไหว คุณครูบาอาจารย์สอย นั่งเป่าปีเสียงพลอยพลอยสะกดจิตนั่งยักษ์ห่า นั่งผีเสื้อจนอ่อนแห้ง
มันบ่มีผู้ใดกล้ากูได้ จะหากูก็ว่าตาย กูว่าตาย เลย
ที่ทำลายเสด็จแม่เลยนะพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดเสียใจกันยังไง กูบ่มีมือตายกันแล้วกันละ ใส่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เสียงปี
ภะคะวะโต
เสียง
เสด็จแม่
อะระหะโต
เสียงปีดังมาแล้ว
พุทธัสสะ
เสด็จพ่อ
และนะโมตัสสะภะคะวะโต
เสด็จพ่ออย่าทำลายเสด็จแม่เลยนะพระเจ้าค่ะ
อะระหะโต
เสด็จพ่อหยุดก่อนพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงปี มันก็เสียงเกี่ยวหูจังเสีย
เสด็จแม่
โอ้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพ่อก่อนพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ พ่อพ่อ
เสด็จพ่อ
พ่อก่อน
เสด็จแม่
พ่อพ่อเจ้าพ่อก่อน
เสด็จพ่อ เสด็จแม่ลุกขึ้นมาก่อนนะพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ
พ่อก่อน
พ่อก่อนพระเจ้าค่ะ หยุดก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์
ใจสิขาดแล้ว
เสด็จแม่
นางอยากไปบางเกิดโม ป้าที่โต โมสม พี่สั่งทำลง ทั้งเก็บใจทั้งเอ็น เป็นเอ็นเกินลูกเกิบโอ
เสด็จพ่อ
สัญญากันว่าเอา ต้องตายแค่ถ้าเบิ่งเอา
เสด็จพ่อหยุดก่อนพระเจ้าค่ะ
สายตาเนียมเมืองเจ้า นั่งเป่าปีสะเทือนใจ โอ้ วนคิดไปเข้าหลัง อดีตเกินที่เคย สุด
แม่จะพาไปอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ
ได้แต่ตอดตุลังโอ สิบไหว จนลงกล มนต์เสียง พี่โอ้ย ก็เก่า ดังนี้ ในนาทีแม่เดิม ดึงสถานไปทั่วดิน เน้นหัวใจจอโก โอ้ ปาดมาลูกสนเติม กำเยียงเอานอ อ่อนอุลาภวติ โอ้ย แขนขาเย็นไปทั้งเลย ยืนมาทน ยัง พออยู่ โอ้ย เสียงพี่ดังเขา สะเทือนใจ ไปทั่วเลย สัมพังเด่น สามีนาสวงเอ่ย พี่น้องเอ๋ย
โอ้อนา วาสนาชะตายักษ์ เสียแรงรักพระอภัยมณีไม่สงสาร ลืมสัจจะวาจาที่สาบาน พากุมารสินสมุทรหนีเมียมา พี่น้องเอ๋ยน้ำตะไหลห้ำแก่ แนมดูผัวกับลูกอ่อน มนเสียงปีดังสะท้อน สะเทือนกล่องเข้าใส่หู นั่งสีต่องใจตาอยู่ริมทะเลกวงสาแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้สิแตกแล้วจินสมุทร สินสมุทร สินสมุทรลูกแม่
แม่
แม่สิบ่ไหวแล้วลูก แม่ก็สิบ่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ถ้าหากแม่บ่อยู่ เจ้าดูแลตัวเองดีๆนะลูก
เสด็จแม่
ชาตินี้แม่มีกรรม ถ้าว่าชาติหน้ามีกิน ขอให้เราสองคน ได้เกิดมาเป็นแม่กับลูกกันอีก ชาตินี้ แม่ลาก่อน แม่ ลา
เสด็จแม่ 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 ลุกขึ้นมาหาผมฉันก่อน เสด็จแม่สิสมุนขอโทษ
แม่ของเจ้าไปดีแล้วสิสมุทร
เสด็จแม่ มันเป็นเพราะหม่อมฉันเป็นเพราะเสด็จแม่ ต่อไปนี้สิสมุนสิอยู่กับผู้ใด
สินสมุทร มันบ่ได้เป็นความผิดของลูกดอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเวรกรรม คนเฮาบ่จากกันมือนี้สักมือหนึ่งมันก็จะต้องจาก
แม่
ถือว่าแม่ของเจ้า เมิดบุญเมิดวาสนา เมิดเวรเมิดกรรมต่อกันแล้ว ขอให้เจ้าตั้งใจ แล้วก็อธิษฐานเป็นครั้งสุดท้าย ส่งดวงวิญญาณของแม่เจ้า
ผมฉันหักเสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ ฉันขอโทษ
แม่
มึง ตายอีหลี เอ้ยตายกองก้นกูดจูดเลย ชีวิตเนาะชีวิต แนวมึงมาเขาเนาะเขาว่ามาคนไหนมึงก็เรียนน้ำคนเขาพอบ่พอบ่ แต่มึงแจ้งจังนั้นคือกระเทยเมืองอุดรครับซะ มากเด็กน้อย เขาอยากได้หยังก็ซื้อให้เขา เขาอยากได้โทรศัพท์ก็ซื้อให้เขาเติมเงินให้เขาพร้อม เขาได้แล้วเขาก็เปลี่ยนซิมออกติดต่อเขาก็บ่ได้ โอ้ย เออ ตรง
อืม
มึงคิดว่าจะเฮ็ดจังไหนบาดเนี่ย
มันเป็นจังไรบ่นี่ปากเป็นว่าสันมิตรว่าเจ้าของเป็นอมตะอมตะตายบ่เป็นมึงตายบ่
ตาย
ไตเว้นใส่คำตุคัก ตุ้มนางอยู่ทางลางก็ได้ลุกขึ้นไปหนึ่งเขาหนึ่งน้ำสู้ลูกสู้ผัวกินก็ย้อนความอมตะของมึงอีเปียด ต้องซุ่มไห้น้ำหมอลำกับพ่อบุญไปไงนั่นไห้ซาซาอยู่ ไห้ ว่ากูมาคืดยากแต่บัดนี้
คืออยากหยัง
คนตายก็ยังว่าโจมาหามขึ้นได้อยู่เด้อันยักษ์ตายสิเพราะได้เอื้อนรถเข็นกุมภาวะสิมายกขึ้น
โอ้ พ่อได้เอิ้นรถดอกกูขึ้นพ่อแล้ว
เกิดพ่ออหย่าง
กูมีวิชามีมนต์
ที่มาวีวีไส้อย่างย่ำนี่
มีมนต์ซะเนาะ
มันมามุ่นนี่อย่าง
ถ้าเบิ่งกูสิว่าให้กูสิว่าไปนี่มันก็สิลูกได้บาดเนี่ย อีนาง นาง มึงนอนเตียงขี่หมาตัวนั้น
อุ้ยฮะ ไปได้แท้ยักย่างขี่ม้า
พี่น้องปรบมือสวดๆเน่ ขอบพระคุณหลายๆครับจากวรรณคดีพระอภัยมณีของสุนทรภู่มาเป็นกาบเป็นกรเป็นพญาอีสานและรูปแบบลำเรื่องตะกอนทั้งนอกขอนแก่นเรียบเรียงไม่โดยอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ให้ลูกหลานหมอลำใจกระลอยเดมาเอามาแสดงฉลองในงานสำคัญของพี่น้องในค่ำคืนนี้พี่น้องปรบมือสวดๆให้ครับนั่งยักษ์แน่ คุณเหล็กนิลวันครับและก็พระโอรสน้อยน้องกาฟิวพัทรพงศ์ผู้แสดงเป็นสินสมุทร